อร่อยหรือเปล่าครับ
ก็มากินกับกูสิ
แซ่บพอ อ้าวจะอยากรู้มันกินกับกู ไอ้พวกเหี้ย
เออ อร่อยไม่แปรงฟันเลยอันนี้
อะไรของมันวะ
ก็มีหลายเกมที่อยากเล่นแต่ว่า แม่งจะแบบเหมือนจะเล่นแบบซีรีส์ RE5 ให้จบไปเลยแบบว่า จบเดี๋ยวนี้นาวอะไรเงี้ย ก็นะครับผม มาเลย วันนี้มาเล่นกับผานะ RE5 สามารถเล่นกัน2คนได้นั่นเอง
ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ RE5 แน่นอนนะพอเพิ่งเล่น RE4 จบไปไม่กี่วันเอง นะ
คือตอนแรกอ่ะเราเล่นไปแล้วใช่ไหมผา
เออ
แต่ว่า
<laughs> เล่นไปไม่ได้อัด
มาเล่นอีกทีคือของแม่งยังอยู่เว้ยแล้วก็ไปหาแบบไปหาวิธีลบไฟล์แบบว่าไฟล์
เอาไม่
save อะแต่หาไม่เจอแต่ว่าเราก็เลยมาขายของแบบ
ขายของทิ้งแม่ง
อัพปืนขายของปืนเนี่ยจะเห็นว่าเรา มีแบบสมบัติยัง ที่ได้ไปเจอโอเคแต่ตอนนี้เราตังค์เหลือ700 นะเปิดตังค์ให้ทุกคนดูดิ
สมบัติ แม่งยังอยู่เลย
เฮ้ยผมเหลือ300
ผมเหลือ777โอ้โหเลขนำโชค
มาเลย เรดี้
เริ่ม
เดี๋ยวไอ้ผ่าแม่งจะไปแล้วรีบเล่นกัน
ไม่ข้ามดิเนื้อเรื่อง <laughs> อันนี้เราอัด
หมอไฮเย
My ass <laughs> My ass
เย อ๋ออ๋อตาดำเลยอ่ะ หมอบหมอบ นี่เนี่ย หมูให้เอานอนนอน นี่คือไวรัสโอโรโบลอสนะครับผม โอ้ยเหี้ยทำอะไรกูเนี่ย เออ
Captain Deshant here. We secured the underground route to the
อาจจะไม่แปลบางคำเพราะว่าแปลไม่ออก
A new era of bioterrorism descended upon vulnerable
ไบโอเทล่า
เดี๋ยวผมเอาไปแปลแล้ว
shifting the balance of power throughout the region.
ภาคทับเอา
กูต้องแยก กันตัดไงกูไม่ได้ตัดกับมึงซะหน่อย
People in destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was
เฮีย
ก็ใช่ไง
inevitable.
เหมือนกับแบล็คคูน ซิตี้ประมาณ
As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium,
เชี่ยมันใช้คำแบบว่า
which formed the anti-terrorism unit, BSAA.
ทางการจัดเลยเฮียแปลไม่ออกว่ะ
Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the world.
ขอโทษนะครับทุกคนแปลไม่ออก ไปดูช่องไอ้ผาได้มันอาจจะแปล ไม่รู้เรื่อง เหมือนเดิม
แปลรู้เรื่องดิ Google แปลภาษา
เอาตูดเฮ้ยตูด
ใน Google เออตัว
Welcome
อยู่แอฟริกา
Welcome
อืม
My name เชว่า
เป็นชื่อชาวะ
Chris Redfield.
ชื่อคิด
คิดครับคิด คิดสนามแดง
อืม
อ๋อคิดสนามแดงเหรอ
Thanks.
เอ้ย ยินดีที่ได้รู้จักนะ
So you'll be accompanying us to the destination?
เฮ้ย ไปไป
I'll bet.
ไปวะให้เดานะ
Intel says it's a haven for terrorists now.
อะไรไอ้เฮียแปลเฮียอะไรกูเนี่ย
Be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at
Well, I'm sure you'll do just fine.
งั้นก็ไปหาดีกว่าปะใช่ปะ partner คนเก่า จิววาเลนไทน์ what the fuck ตายแล้วเหรอ ฮะ
You okay?
you okay ไม่โอเคแล้วล่ะ
Yeah, it's nothing.
ขอโทษนะ
อ่า
Let's go.
โอเค
เออ ไปกันเถอะ ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกไอสัตว์ไป
ไม่มีอะไรอ่ะไปกันเถอะ
เอ้ย ตูดทรายเฮ้ย
ตูดตูดอุ้ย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 
Casualties continue to mount over the long years I've struggled.
นานแล้ว
More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for.
มากขึ้นและมากขึ้น
ต้องมีเขียนซับเอาดิ
ต้อง
Maybe one day
ไฟล์ ต้องหา
I'll find out.
บางทีก็ เอ้ย หยุดก่อน เฮ้ย พูดอะไรอ่ะ เอ้ย จับตัว เฮ้ย จับ ตูด
Don't have to get touchy.
อย่ามาจับตูดใช่ไหม
อย่ามาแตะอัง bro นี่เงิน
นี่
Go.
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ จ่ายตังค์โอ้โห
เฮ้ย จับนิดจับหน่อยไม่ได้เฮ้ยขอจับของนายหน่อยได้
คนแอฟริกา
I have a job to do.
ไหมคิด ฉันมีงานที่ต้องทำ
เราจับเขาไม่ได้หรอก
Through.
ต้องไปดูกันแล้วล่ะ ก็วางคำแปลได้นะครับผม ก็บางคำก็แปลไม่ได้
อืม
โอ้ย ตูดใหญ่จริงๆ
อืม
เฮียที่ไหนได้มองตูดจริงด้วย ผมจะเล่นเป็นเชว่านะครับ นี่เคิร์กนะ
บดีชอบ
คิดเชว่า
Chris here,
ได้ยินไหม
coming in loud and clear, Kirk.
โอเค
Yes,
ได้ยินชัดเจน
read you.
ใช่ เดี๋ยวฉันไป นี่ตลาดมืดขายปืน โอเค ไม่แปล อัลฟาทีมพร้อมแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวไปหานะ
เขาทำอะไรกันครับเนี่ย
น่าจะร้านเนื้อ
มองอะไรกันพี่
วัชูแบก โอเครับทราบ
ไปดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นคนในถุง
โอเครับทราบ
เมื่อกี้กด M คือ Open Map สอนกูเยี่ยม แมปกูไม่รู้มั้ง <laughs> กูเล่นมากี่เกม
เจโดโซลีโดดาซูโดซูโบ โอจิปาตะ ทำไมคนหายไปไหน เฮ้ย
เอาคนหายไปไหนหมดอ่ะอ๋อ
หรือ
เน่ากลิ่น
ว่า
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เรียก ไปกินข้าวอีกแล้วเหรอ ภาคสี่มันก็เรียกไปกินข้าว
อะไรกันอ่ะ
อะไรกันนี่ เอ้ย ดี
แหม
มาหาฉันนี่
มันอยู่นี่เอง
คำ
มา คอม
คุณสองคน
นี่
ทางนี้
ทั้งคู่มาทางนี้เออ
เพราะว่าเรา ทุกคนอยู่รอบๆนี้ ให้มาที่บ้าน
Yeah, they really rolled out the red carpet for us Americans.
ใช่ ใช่ จริงจริงจริงครับจริง ที่อเมริกา แปลเคียกันเนี่ย มา ฉันมีอาวุธให้อะไปเช็คตรงนั้นแล้วกัน ถ้าแปลไม่ได้อย่าว่ากันอันนี้แปลมั่วแปลแบบเถื่อนๆของเต็มครับ โอเคผมเก็บของแล้วพี่ หยิบอาวุธขึ้นมาอย่าลืมหยิบนะผา
คือ กดเลข
ไปได้เลย ไปได้ยัง มันมองนมกู
ช่องคุณติดยัง
Mission coordinates?
ผมไม่ได้มองเลยนะมอง
เออไม่ได้มองนะเออแต่อัลฟาจะมาแล้วน่ะเออเราดีลกันไว้นะโอเค
ผม ความจริงผมมองตูดผู้ชายคนนั้น
เกี่ยวอะไรกับโรโบลอสเหรอ
เออ
Mostly just rumors.
มองตูดอะไรกู
Something about visions of a Doomsday Project.
มันเป็นแบบว่ามันจะทำให้แบบโลกนี้มันโกลาหล เออดูมเดย์เหรอ
Kidding, right?
พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย มาหาคนคนหนึ่งที่อยู่ในนี้เหรอ เอ้า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวต้องบอก
ก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะ
ผมขั้นที่หลังแล้ว อืม เฮ้ยพี่เปิดช้า
เอ้า โทษกูอีก ไม่โทษไอ้อีดอกนี้ ของใครของใคร ของแบบเนี้ยคือแยกกัน เฮ้ยมันมีให้คนละดอกเลยนะ เฮ้ยทางนี้ไอ้นี่นี่หว่า ที่เราติดอ่ะ มันไม่ใช่เหรอ นู่นข้างหน้าใช่ปะ โอ้ยทำไมหมุนเร็ว
มาทางนี้
เมาส์หมุนเร็ว ก็จนกว่ามันจะหยุดพืชอะ ได้เล่นวันนั้นอะ กูเดินกลับเลย ไอ้เหี้ยคิดไอ้สัตว์
โอ้ยด่าคิดอย่างนี้เลยเฮ้ยเปิดพร้อมกันนะสองสอง หนึ่ง ข้างในนี้มีอะไร
ไม่มี
ไม่รู้ เฮ้ย
โอ้ยแซบหลายเดี๋ยวป้อนโกโก้คันให้นะอันนี้
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา ไม่อร่อยไม่อยากกิน
โอ้ยสปาเกตตี้นี่หว่า อยู่นิ่งๆดิ
หยุด
อยู่นิ่งๆนะครับผม เดี๋ยวยิงไม่โดน
เฮ้ยกำลังแซ่บหลายเลย
เฮ้ยไปดีกว่ามันจะยิงเรา
เลี้ยวกู โอ้ย
ชาวล็อก
ไม่อร่อยไม่อร่อย
รสชาติเหมือนสปาเกตตี้อิตาลี
อร่อยหรือเปล่าครับ
ก็มากินกับกูสิ
แซ่บพอ เอออยากรู้มันกินกับกู ไอ้พวกเหี้ย
เออ อร่อยไม่แปรงฟันเลยอันนี้
อะไรของมันวะอร่อยเกินไปอยู่ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
เสียว เสียวเว้ย
อร่อย อร่อยแล้วทีนี้
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
เสียวเสียว เสียวแซ่บเกินแซ่บเกิน
เอ้ยระวังมันจะมาจับตูดเรา งั้นเตะตูดมันก่อน
แซ่บแซ่บแซ่บ เออต้องสตอม
ฮะไอ้เหี้ยขอดูหน่อย
แซ่บหลายเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงสตอมได้ด้วยเหรอ เหี้ย
โอ้โหปีนมาเต็มเลย
เอ้ยกระทืบมันด้วยตีนของเราดีกว่าวะ เอ้ย
เฮ้ยเรากำลังจะโดนลุมยำตีนนะ
ไปทางนี้ดิผารีบไปรีบไปสู้ไม่ไหวกระสุนเราไม่ได้มีเยอะ
ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นๆครับลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่
ถ้าถามว่าเล่นโหมดอะไรนะครับผมเล่นโหมด
ลูกพี่ ล็อก normal
normal นะเพราะว่าไอ้ผามันกระโปงเกินไป กด M กด M ไว้มุมซ้าย
มองตูดมองตูด
เนี่ยสว่างจริงของแท้ เฮ้ยกระสุน ต้องให้พี่เก็บแล้วอันนี้
นี่คุณก็ได้กระสุนแล้ว
ข้างหน้ามันอาจจะไม่มีไง
มึงจะเช็คอะไร
เดี๋ยวมันจะตายเอาอันนี้ ใครอ่ะ
อะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำรายการ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้
โตเป็นนายก
ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ ต้องบอกชูใหญ่เขี่ยยะ
มึงฟังกูนะ ทุกคนต้องกินสปาเกตตี้อิตาเลียน
มาฟังกู บอกไม่กินมันไม่อร่อย
ไม่กินไม่กินมันไม่อร่อย เดี๋ยวอะไรวะ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง งั้นก็ประหารประหารประหารเท่านั้น
ถ้าคุณไม่กินคุณจะตายอย่างนี้
ประหารมันเลยโอเคครับผม
ถ้าพวกคุณสบายกันดีซะ
เฮ้ยรุนแรงจัดคนนี้ เย้ฮู้ฮู
มันไม่กิ้นสปาเกตตี
ฮู้ฮู้
มันไม่กินสปาเกตตี โอเคนี่
จบแล้วโอเวอร์โลวอลอสเอ้ย
เกิดนั่น พวกนั้นไม่กินสปาเกตตี
พวกมัน ยี่บ โอ้ย
ไม่กินสปาเกตตีครับ
ใครอ่ะ
ตรงนั้นไปแจกแม่งนะ
จัดการ
ไม่งั้นเราจะไม่มีสปาเกตตีกิน โอ้ชิบหายแล้ว
โอโลโบลอสกูกลายเป็นสปาเกตตี้แล้วเหรอ
ทำไงดีวะ งกเหรองกเหรอ
ขอเตะหนึ่งทีเอาตัวนี้ไม่โดนได้ไง
เอา ขอต่อยหนึ่งที
flip kick ว่ะอาจารย์ โคตรเท่ เอา
เอ้า
<laughs> ต่อยอากาศทำไมคิส
อัปคัต โชวิวกัน
เอาไม่ต้องเข้านะนี้ เอาโหลดกระสุนเฮ้ยไม่ต้องเข้า
มาดิมาดิมาดิ มาดิมา
flip kick นึกว่าจะต่อยอากาศอะไรเมื่อกี้ อืมที่นี่มันรวมคน
เอาเลย
ทุกประเภทเลยเหรอ คนอินเดียเลยเปล่าวะ
ทุกประเภทนี้
เหมือนคนอินเดียเลยคนนี้ เอ้ยอย่ามาแตะอย่ามาทัช
อย่ามาทำแล้วนะ
ปิบคิกหรือเปล่าอันนี้
ต่อย คอมโบ มีคอเดอะคอมโบ ลงมาลงมาลงมาไอ้พวกโง่ลงมา
มีมีดโอ๊ยฟันไม่โดนได้ไง
ต้องกระทืบ อีดอลลาอังกาดากาดาปู โอ้โห
ระวังเปลืองกระสุนนะอันนี้กระสุนจะหมดแล้ว
เยี่ยม งั้นก็เอามีดสิ
ช่วยกันฟันช่วยกันฟัน
อืม <laughs>
ขาแม่เรียก
โอเค รู้แล้วไป
คอมโบอ่ะเฮียเอาจัด โอ๊ยโอ๊ย มีตัวใหญ่มาระวัง
โอ้ยตัวใหญ่มา
ไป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 
เอาเฮ้ยมึงไปเดินกระทุ้เรื่องแม่เลย เฮ้ยกระสุนกู
กระสุนกูเหมือนกัน เอ้ยเอ้ยเกือบโดนนะ
มึงจะตีลังกาทำไมวะตีลังกา
โอ๊ยลืมของ ลืมของขอเอาของก่อน ในเก๊ะในเก๊ะในเก๊ะเอ้ย ก็เปิดโอกาสให้หยิบ ปืนกลแล้วนะแต่ไม่หยิบอันนี้ขอละกัน ไม่ยอมหยิบปืนกลขอละกัน โอ้ยฟาดไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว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 
โอ้โห ภาคนี้มันไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่า เวลาหยิบของในกระเป๋ามันไม่สต็อปอะ เก็บตังค์ ให้ผามันสู้ไป ส่วนเราก็ยิงผาสู้เรายิง
มันไม่ได้กดแท็บกระเป๋าด้วยว่ะติดภาคสี่
ไหนตัวใหญ่วะ
เอ้าเฮ้ย
ผาเราอยากฆ่าตัวใหญ่วะ เราต้องฆ่าตัวใหญ่เอาตังค์วะ เออเนี่ยแหละ
อ้าวไป uppercut ดิ uppercut ดิ เอาไม่ทัน uppercut
คอมโบ
คอมโบ
ลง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  เดี๋ยวพี่เอาระเบิดยัด โอ้โหแล้วเฮียสับของอยู่
ลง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 
ระเบิดสองลูกไปเลยกูให้ อืม โอ้
เป็นไงล่ะคอมโบไหมล่ะ
มันไม่ตายอีกเหรอ โอ้โอ้ไอ้เฮียโดนอะไรระเบิดเหรอ ตื่นตื่นตื่นโอเค
เป็นไรวะ คนหน้าด้านอ่ะ อุ้ย
โอ้มันไม่ตายวะฮะ จะเอาตังค์ ตังค์มานะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้โหเข้าหลังอีกไอ้พวกเกย์เอ้ย
ช่วยด้วยอ่าอ่า
ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา เมื่อไหร่มึงจะตายวะตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห ฆ่าแม่งตั้งนานโอ้โหไม่ตายอีก เปลืองกระสุนทำไมกู จะเอาฆ่าตัวใหญ่ นึกว่าจะฆ่าได้ cover ให้ด้วย ได้เลย RPG หนึ่งนัดเต็มเต็มตุ้มตุ้ม โอ้มันฆ่าตัวใหญ่พี่ไปละ จะเก็บตังค์ไงเนี่ย ห่วงแต่ตังค์ยิงกูไป ตูตูตู เออ เอาจบแล้ว
อืมจบแล้ว
แต่จบแค่ด่านแรกนะนี้ เฮ้ย rank S เลยเหรอ rank S เลยเหรอ
นางเอสเอ
เชี่ย normal rank S เอออันนี้ skip อันนี้
อื ม
skip ได้เลยจริงแต่ว่า วาวูด ใครมันวาวูด เฮ้ยอย่ามาวาวูวาวุ่น เราจะตายก่อนเพื่อโอ้ ข้างในข้างใน อ๋อมันหนีไปแล้ว บันไดสอง เข้ามาอย่างงี้ก็ปาดขา เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แรงแรงเยอะจัดเดี๋ยว
โมลิท่าโมลิ
เก็บตังค์ก่อนดี ตัดต้นขาแล้วก็จิ้มคอจิกจิก
อ๋อ
คอเป็นรู
ตัดขาแล้วจิ้มคอ เดียโคตรเจ๋งอะ
เชี่ยโคตรเจ๋งอะ
เพิ่งรู้ว่าทำได้
กูแบบอยากล้อแม่งว่ะ โอ้ยโคตรเจ๋งอะพี่มันโคตรเจ๋งเลยพี่ โอ้ยกองกองเฮ้ย
แต่ ไอ้ตรงนี้
เทรเชอร์
ไปทางนี้สินะ
อืม อ่ะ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 
เอานั่น
ช่วยด้วยคนขาวโดนคนดำทำร้าย
ด้วยใครก็ได้
เอาคนขาวโดนคนขาวเมื่อกี้
ดูคนพูด
ไม่ใช่คนดำเหรอ
อ๋อแต่ครับ
เฮีย ความผิดพี่เองเหรอ
โอ้
เออเออเออ
เอากระสุนช็อตกันไป
ใครใครเจอก่อนได้ก่อน
เอากระสุนช็อตกันไปดิ
เออเออใครเจอก่อนได้ก่อน
เอาบัง
บังไม่ได้เลย เฮีย บังเท่ากับสะเอาเมื่อกี้อยู่บนหลังคาเฮ้ย
เฮ้ยเขาว่า
ลงมาเร็วจัด
เฮ้ยเป็นไรเปล่า
มีอะไรเปล่า
นี่คุณได้กินสปาเกตตี้อะไรเมื่อกี้หรือเปล่า
ดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยว เป็นไรวะเนี่ย ผมเห็นคุณโดนลากไปกับผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไหมเนี่ย
โอ้ยเจ็บไหมเนี่ย เฮ้ย
ไม่โอเคแล้วล่ะกูว่ามันกินสปาเกตตี้ไปแล้วคิด
โอ้ย
โน กระทืบไปอื้อ
เอาเหี้ยแตกเลย
เอาแค่นี้แตก กระทืบตั้งนานก็คือจบแล้วเหรอเหี้ย เรื่องอะไร treasure เหรอ treasure
ต่อยกำแพงมา
treasure
เกมนี้แม่งทรมานจริง
ค่อยๆเปิด
ไม่เปิดโคตรช้าจริง
เตะอากาศแต่ก็โดน ลิงเหรอเป็นลิงเหรอ คิดว่าเป็นลิงจักจักเหรอ อืม เตะปลายคางอันนี้ เอาหลบได้เอาแต่โดนอะไร <laughs> เกม มันโดนหรือไม่โดนขอถาม จะเตะได้ตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้หมด ต่อยให้หมด
overpower จัด พวกกลัวมาเวลคนต่อไปเว้ย
โอ้ยมาเวลคนถัดไป
อเวนเจอร์คนที่แล้วเหรอ ไม่เก่งเท่าเราหรอก
กัปตันอเมริกาอะไรอู้กระโปงนี่ต้องนี่คิดกับ อะไรนะ จะ
superhuman เลย
ว่า
ตรงนั้นมีกล่อง <laughs> กล่อง
มีอะไรหยิบมาดิ
ไม่แบ่งด้วยอันนี้ไม่ยอม
ไม่เป็นไร อ๋อ
ใครเจอใครได้จริงนี่ฮะตั้งชื่อว่าคลิป RE5 แย่งของกันนี่ฮะ
ตั้งชื่อคลิปว่าสปาเกตตี้ในตำนานดีกว่า
อันนี้ดูปัญญาอ่อนกว่า แล้วจะไปไงมึงขวางกูวะเฮ้ย กดไม่โดน คิดแม่งทำตัวขวางโลกจัด คิดเป็น introvert เหรอ
ว้าช่วยด้วย มันมีสปาเกตตี้ยักษ์
<laughs> ไอ้เหี้ยมีกล่องอยู่เมื่อกี้อะ
What the hell happened down here?
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย เต็มไปด้วยน้ำดำ หรือว่า
มีเลือดสีดำ
จะเป็นสปาเกตตี้สูตรใหม่
เฮ้ยนี่นาย
เขาป้อนอะไรให้นายกิน
ใครทำอะไร บางอย่างโจมตีแล้ว
He got away.
เกิดเหมือนไปแล้ว
Setup?
เสร็จอัพอ่ะ
What is this?
อะไรเนี่ย
Data ที่เราตกลงกัน ดาวน์โหลด คลิปเว็บโป้ไว้ เต็มเลย เอาไปให้ HQ นะ
ไม่ต้องเอาไป
HQ ต้องการหนังโป๊ เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วมันเรื่องอะไร
กูว่า มันไม่ใช่มั้ง
มันดูเรื่องอะไร ใครเป็นนักแสดง
เหตุผลที่ คิดกล้ามใหญ่เหรอ
I saw someone.
แต่ว่าบางคนก็วิ่งหนีไปแล้วมั้ง
ค้างคาใจเหลือเกิน
เคิร์ก
We got the data.
เราได้
Alpha team is down.
เว็บหนังโป๊อะไร
Irving got away.
ส่ง Alpha Team มาเลย เดี๋ยวเอาหนังโป๊ไว้ให้ โอเครับทราบแล้วฉันก็ต้องการดูพอดี
อ๋อได้เลย
That.
เออรับทราบ
ทราบได้ fuck
ไอ้มึงเงียบหรือไงอะเดี๋ยวมองกู เฮียมึงมองอย่างเฮียเลยเดี๋ยวกลับไปเอาของมัน มีกล่อง โอ้ยเงิน พอเฮีย ว่าไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า Valorant ดีกว่า
เอาไป
คุยอะไรหลายสัตว์ไม่เล่นหรอก
ดูอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร
อาจจะได้จบเพียงแค่บอสนี้นะ
โอ้โห
แต่บอสนี้ไม่ฆ่าง่ายจัดเลย
ไม่
โอ้ย
ได้
สปาเกตตี้น้ำดำ
เอาสุดยอด
โอ้ my god
สปาเกตตี้
what the hell
โอ้สปาเกตตี้ เหมือน
สปาเกต
เทนตาเคิลเฮนไต
ตี้ดำสปาเกตตี้เวนอม
เทนตาเคิลเฮนไต
ไม่น่าใช่
เฮ้ยมัน
จะคิดว่า
สปาเกตตี้
มันต้องการอัลฟา ไม่น่าจะได้อัลฟาทีมไปนะนี้
เฮ้ย
อ่ะ
มันต้องทำอะไร อ๋อ RE เกมนี้ต้องตียิงตุ่ม
ไม่รู้กูวิ่งก่อน ทิ้งไอ้ผาไว้ตรงนั้น ทิ้งไอ้ผาไว้กลางทาง
ใครมันกดวะ
ปาระเบิดไฟดีกว่า เฮ้ย ทำได้ด้วย ขวางเลย เอ้ย ถ้ามึงไม่กินสปาเกตตี้กู
โอ้
เอาไอ้ผา
โอ้
โดนเลยเหรอ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
รอมันเข้ามาคอมมอน
หยุด ใช้ผิดอันอ้าว
กูจะปิดแล้วผา รีบไป
หยุด
รีบบอกเลยรีบบอก
ไม่ได้อยู่ข้างในเอ้าเฮ้ย
ไม่ได้อยู่กับเฮียแล้วมันดึงเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ไอ้เฮียเอ้ยมันดึงสปาเกตตี้น้ำตาลดึง
มันดึงเข้าไปได้ไงอ่ะมันปิดไปแล้วอ่ะ
โอ้โหโดน tentacle เห็นไตดำ ยืนอยู่ในนั้นแหละจนกว่ามันประตูจะใกล้ปิดอ่ะมันจะออกได้ อย่าโดนมันดึงก็พอ Let's go รู
เออ
เผาสปาเกตตี้ดำให้ไหม้เกรียมจากดำอยู่แล้วดำ
จำได้ว่ามัน
ดำไปอีก
จำได้ว่ามันดับของอ่ะ
อ้าว บอสแม่งมีแค่นี้จริงเฮีย ตายไวจัด
มันดับของได้อ่ะ
เอานี่บอสแล้ว
จำได้ จำได้ว่ามันดับของอ่ะพี่เข้าไปเช็คหน่อย
กว่าไม่รู้ดิ ไม่มีอ่ะ อันนี้เล่นมุกเลยเนี่ย
จะขัง
ควายเฮียประตูกว่าจะปิดกูออกได้มึงก็ออกได้ไอ้เฮีย
ไม่มันแบบ คือกดก่อนอ่ะแล้วก็ทำเสียงดังๆรบกวนอ่ะ ไม่ให้ได้ยินเสียงประตูอ่ะ
อะไร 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 โอ้กระสุนเยอะจัง เก็บไปเถอะกูว่ามีกูมีเยอะกว่ามึงด้วยซ้ำ
พี่มีเท่าไหร่ล่ะ
40เลยมั้งอะ มึงเห็นปะ
40ให้ผม
ไม่ให้ ขอร้องดิ
ฮัลโหล ผมว่าจะ
ก็ไม่ให้ไม่ให้กราบตีนก็ไม่ให้ เฮ้อ
กลับผมหน่อยครับพี่
ผามันปัญญาอ่อนขนาดนี้เลย ขอดูกล้องแป๊บ
ดูก่อน
แอบดูนะเรา
Let's go.
ไปเลย
เยี่ยมเลย หน้าโคตรอันเมะ
หน้าแม่งโคตรตัวเหี้ย ตัวเอ๋อจัดอะ โคตรเอ๋อ
I got it.
เออฉันได้แล้ว
จมูกกับปากมันติดกัน
Was that thing?
เอ้ยอะไรอะเออ
BOW, that scumbag
เออมันก็แค่
A B O W อะ
set us up.
เออ
Considering
ต้อง set up นะอันนี้ set up หนังโป๊เอาให้ฟ้า
ขอเสิร์ช
we're lucky to see breathing.
ให้อัลฟาน่ะ รอแป๊บหนึ่ง
Could have gotten there sooner.
หวังว่าพวกเขาจะไม่เอาไปชักว่า ฮะ
We'd probably be dead too.
นั่นมันเรื่องปกติเลยนะ เฮ้ย
Chris to HQ, do you copy?
คิดนี่ HQ หรือเปล่า
ไป
ใช่ HQ
เนี่ย
ทำงานได้ดี เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
This whole town's gone to hell.
โอเค
The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report.
ฉันจะ ไปต่อเลย ฝาก
And aside from that,
เก็บอันที่ ดีๆไว้ให้ด้วยล่ะ
there's something new, something we've never encountered before.
เดี๋ยว กลับบ้านไปดู
Our transportation is
เอ้ยเลิกพูดได้ไรสัตว์โอ้
requesting a mission update.
ชักว่าวพ่อมึงอะ แปลให้ถูกหน่อย เออ ก็ทำ mission ต่อไปนะ เดี๋ยว
Wait,
ไปหามาเพิ่มอีกเดี๋ยว
we're the only two left. You want us to go in there alone?
มันมีแค่คลิปเดียวบนโลกไม่ใช่เหรอ
เอ้ย Delta Team มันต้องหาอีก แค่นี้มันยังไม่พอ
But wait,
คนทั้งทีมมันเยอะ
not.
เราทำไม่ได้
อะไรเนี่ยของพวกมึงเป็นที่อะไรกันเนี่ยทำไมไม่แปลดีๆ เออ ก็ โชคดีแล้วกัน
This is insane!
พ่อมึงอะ
มันบ้าไปแล้ว
Feeling you're expendable?
ก็มันต้องทำ
อะไรของพวกมึงวะ พวกผู้ชาย เป็นงี้ทุกคนหรือเปล่า
<laughs> ทุกคนครับ
โอ้ rank S ชาว่า rank A เฮียมึงว่ากูเหรอเฮีย มึงว่ากูเหรอว่า rank A
<laughs>
เฮียผามันเก่งกว่าได้ ยังไงวะ
เดี๋ยว ไม่ต่อ EP หน้านะ เดี๋ยวรวมกันไปเลยเป็น EP 1เพราะว่าเล่นแค่นี้เอง นะ
งั้นเดี๋ยวไปต่อ
อ่านหน่อย
ถัดไปแล้วกันผม
เสียงไม่เหมือนกันนะ
ไอ้ผามันเหมือนจะไปนอนอันนี้
ต้องตื่นตั้งแต่6 โมง
เดี๋ยวเก็บของกัน มันมีบูเมดาเลียนให้ยิงด้วยเหรอ
ก็คนดูนะไปดูพี่แฟมป่ะ
ผมไม่น่าจะเล่นอะไรต่อหรอก
ส่งคนดูให้ครับ